ฮัลโหล สวัสดีครับผม เสียงดังนะเนี่ย ฮัลโหล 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 เออ นี่ได้ละ โอเค เออ ห่างหายกันไปนานนะ คิดถึงกันบ้างเหรอ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค โหลดเกมอะ ไป เริ่มเล่นใหม่ เดินตายกันปะ เปิดกันแบบ ไม่ธรรมดา <laughs> นะครับ เปิดกันแบบไม่ธรรมดา มาแล้ว ฉากที่คุ้นเคย น้องแอชลีย์ ไม่ใช่น้องแอชลีย์ อันนี้เพื่อนน้องแอชลีย์เขานะครับ มานี่แหละเนาะ ได้เรียบร้อยไปแล้ว โอเค เหมือนเดิม บรรยากาศเดิมๆ
September 30th, 1998.
30 กันยายนปี 1998
It's a day I'll never forget.
มันคือวันที่ผมจะไม่มีวันลืม การเป็นตำรวจ
The cop inside me died that day.
ของผมจบลงในวันนั้น
And that night, Raccoon City was wiped out,
และในคืน นั้นเมืองแรคคูนซิตี้ได้ล่มสลายด้วยฝีมือของอาวุธชีวภาพที่สร้างขึ้นโดยอัมเบร่า
thanks to the bioweapons Somehow I managed.
กระทั่งผมหนีออกมันออกได้ แต่กับคนอื่นๆ
Too many others weren't so lucky.
พวกเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้น
I was asked later to join a top secret government program.
ผมได้ถูกทาบทามให้ เข้าร่วมกับหน่วยงาน ลับของรัฐบาล
Not that I had a choice.
และผมก็ไม่มีทางเลือก
The training,
การฝึกฝน
punishing missions,
ภารกิจที่หนักหนา
nearly killed me.
จนทำผมแพ้ปางตาย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผม
But at least it kept me thinking of everything.
ลืมทุกอย่างได้
If I could just forget what happened that night.
แต่หาก ลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้
The pain,
ความเจ็บปวด
even for a second.
แม้เสี้ยววินาที แต่ครั้งนี้
This time, it can be different.
มันจะไม่เหมือนเดิม
It has to.
จะต้องไม่เหมือนเดิม โอเค เพลงยังเพลงเดิมอยู่นะ
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? As close to nowhere that I've ever seen.
เสียงประมาณ นี้แหละ
Let's just say,
ก็แค่
looking for someone.
มาตามหาใครบางคนนะ
That someone must be very important, huh?
ใครบางคนนั้นต้อง เป็น
The chief gave the orders himself.
เอ้ย
Help him, he said.
เนื้อเรื่องพวกนี้เราดูกันไปหมดแล้วนะเอา จริงๆอะ
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
มาเหอะมา แต่ผมก็โล่งใจที่คุณไม่ได้มาปิ้งมัชเมลโล่
Maybe you did.
โดยจะทำงั้นก็ไม่ว่ากัน
You have a strange sense of humor.
อารมณ์ ขันของนายนี่แปลกๆดีนะ
I'm gonna let you in on a little secret.
ก็จะขอเล่าความลับให้นายฟังสักนิดนึงแล้ว
Just between us.
กันนะนี่รู้กันแค่เรานะ
A lot of people have gone missing around here.
แถวนี้นะมีคน หายตัวไปเยอะมากเลย
And it's been that way for a while now.
แล้วมันก็เป็น แบบนี้มาสักพักแล้วด้วย
Well then,
ถ้างั้นนี่ก็แค่ วันธรรมดา
should be just another day in the office, right?
ธรรมดาอีกวันหนึ่งใช่ ไหม
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
ที่ฉันจะบอกก็ คือเมื่อที่อาทิตย์ที่แล้วมีคนแปลก หน้ามาเดินผม
I'm sure you'll do your best to help me.
แน่ใจว่าพวกคุณตั้งใจช่วยเหลือเต็มที่เลย ไม่รู้อะไรไปนะครับผม วันนี้ ผมเล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาลองเล่นด้วยเจ้า controller ตัวนี้กันนะฮะ ซื้อมานี้เล่นน้อยมากนะ controller ส่วนมากเล่นแต่เมาส์คีย์บอร์ดนะฮะตัวนี้เราจะมาลองเล่นด้วย controller กัน นะครับไม่น่ายาก
Nature calls, huh?
เดี๋ยวขอไป ยิงกระต่ายแป๊บนึงนะจะกลับมา
I'll be right back. Yeah.
ธรรมชาติเรียกหานะฮะ Nature Calling แปลว่าปวดฉี่
Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
You smoke?
บุหรี่เปล่าน้อง ไม่สูบครับ ไม่สูบครับพี่ชาย ผมเพิ่มเสียงนิดนึง โอเค เฮ้ย
Vaya sitio más tétrico.
ที่นี่ขนลุกเป็นบ้า เล่นรอมอภาคไทยก็ได้ครับ พูดงี้เลย
¿Hay alguien ahí?
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอะ ตอนเล่นครั้งแรกๆน่ากลัวมากเล่นหลังๆนี่ไม่ค่อยละ ความน่ากลัวนี่มันทำเหมือนมันหายไปจาก เกมนี้แหละมาเล่นแล้วมันแทนอะ เราพูดงี้ได้ไหมเล่นแล้วมันแทนอะ
He sure is taking his time.
หมอนนำไปนานจังนะ
Did he fall in?
หลงทางก็เปล่าอ่ะ
Maybe you better go and take a look.
งั้นนายก็ไป ช่วยไปดูให้หน่อยได้หรือเปล่าฮะ โอเค
I'll watch the car.
เดี๋ยวฉันเฝ้ารถมาให้เอง
Wouldn't want to get a parking ticket.
ไม่อยากเสียค่าที่จอดนะ
So much for helping me.
ช่วยได้มากจริงๆเลย อันนี้ผมไม่ได้เปิด Ray Tracing นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า มันต้องใช้การ์ดจอในการประมวลผลด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า นะครับ โอเค เริ่มแล้ว โอเค go อันนี้ใช้จอยนะ อาจจะไม่ได้ แบบว่าเก่งเวอร์มาก เป็นไลฟ์มันกระตุกว่ะ เดี๋ยวผมคิดไปเองแป๊บนึง ไลฟ์กระตุกหรือเปล่า กระตุกเปล่า นิดหนึ่งอะกระตุกนิดหนึ่ง แต่ไม่เยอะ อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ทำไงเดีย มันใช้การ์ดจอ Steam อยู่ เอาไงเดียว กระตุกนิดนึงอะ
How far could he have gone?
คนนั้นเดินไปไกลแค่ไหนแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยแต่มันกระตุกนิดนึงว่ะ มันไม่ smooth เหมือน โอ้โห มันไม่ smooth เหมือนแรกๆเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว โอเค ผมกลับมาละ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ เออ ลื่นขึ้นเยอะ แบบนี้แหละใช่ <laughs> นี่โอเค นี่ได้ละ นี่ได้ละ มา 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 ไปต่อ ไปต่อ โอเคผม go
Anyone home?
ใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่บ่ ผมอย่างที่บอกใช้จอย อาจจะไม่ได้ดีมาก นะครับ เพราะ <laughs> ผมเซียนเมาส์คีย์บอร์ดมากกว่า จอยมันห่างไกลจากตัวผมมากถ้าเล่นเกมแนว third person นะ อยู่เป็นพวกไอ้ Star Wars อะไรพวกเนี้ย พวกเกมที่แบบออกแบบมาเพื่อจอยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยผมเล่นได้อยู่ แต่ถ้าเกิด เกมที่แบบแนวยิงเล่นโดยจอยไม่ได้ โอเค
Oh, Señor te implora.
Sorry to barge in like this.
ขอโทษที่เข้ามาแบบนี้นะครับ
Busco a un policía. Vino aquí?
You know อากิ ไม่รู้ ไม่สน เก็บมาแล้ว โอ้โห มาดิ เรียบร้อยครับผม เอื้อ ลูกเตะลีออน ที่เราคุ้นเคย โอเคครับ วันนี้เราอาวุธพร้อมมือนะจ๊ะ โอเค
This is not good.
ไม่ดีละ ถ้าถามไม่ดีละ
Man, that stinks.
เหม็นชะมัดนะ โอเค ตอนนี้เราสามารถเล็งปืนได้ ตอนนี้เราใช้ของได้ละนะฮะ ในของผมก็มี อ๋อ เหลือนั้นว่ะ เหลือไอ้อะไรวะ missile ไม่จำกัด เดี๋ยวเราไปเอากันนะฮะ โอเค ใช้จอยมันยากนิดนึงท่านผู้ชม มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมาส์คีย์บอร์ด
Hey.
เฮ้ย เราเล่นกันหลายรอบแล้ว ช่องที่ผมลง Resident Evil ไป2รอบเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
I read you.
ผมได้ยินคุณแล้ว
What's your situation?
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ
The hell's going on?
มันอะไรกันวะเนี่ยฮะ โอเค ไปกันต่อ
What was that?
เดี๋ยวมันมีตัวลงมา รอเลย เล็ง อันนี้ผมไม่รู้เปิดตัวช่วยเล็งไงนะ อันนี้ใช้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
No fucking way. It just keeps getting worse.
<laughs> ขออภัยสำหรับคนที่ ผมใช้จอยไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ หนึ่ง อย่าไป <laughs> ใช้จอยไม่ถนัดการใช้จอย ขออภัย ขออภัยทุกคนเลย ขออภัยต่อสังคมครับ ใช้จอยไม่เป็นครับ ปกติเล่นแต่เมาส์คีย์บอร์ด ปกติอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าสังเกตมือปกติผมอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ใกล้นะครับ มันอยู่ใกล้ ขออภัยต่อสังคมที่ใช้จอยไม่เป็น
Bruce, this is Condor One.
บรูซในคอเด วันนะ
Hannibal here. What's your sit rep?
ให้การรับทราบ
President's daughter, Baby Eagle.
อุตสาหประธานาธิบดี Baby Eagle
It's likely she's in this village.
เธออยู่ในหมู่บ้านนี่ แหละ
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Location โอ้ย
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here.
เออรีบหน่อยนะ
Escorts her.
อ้าวมีแขกไม่ได้รับเชิญมาว่ะ
Gotta go. Talk later.
เดี๋ยวผมพยายามจะจัดท่าแบบผมสามารถแบบนอนเล่นได้อย่างเงี้ย แต่หูฟังมันไม่เป็นใจ
Myself out.
หูฟังไม่เป็นใจเท่าไหร่ ช่างมันไม่เป็นไร อ้าว ไม่ตามมาเหรอ ไม่ตามมา เราเล่นกันไปหลายรอบแล้ว แต่เราก็จะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โอเค มา ไอพ่อค้า
Welcome.
ข้าขอ ของดีเองได้หรือ
I've got something new for you, mate.
เปล่าอะฮะ นี่2 ล้านเหรอ
Gotta <laughs> suit yourself, stranger.
ไม่ใช่ปัญหา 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 โอ้2 ล้านจิ๊บจิ๊บนะโอ้ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนละ เห็นปะเรียบร้อย Save setting โอเค จากนั้นก็
Welcome. What can I do?
2 ล้านไม่ใช่ปัญหา
<laughs> Well now, pleasant travel.
ระเบิดภูเขา เผากระท่อม โอเค เปิด inventory เปิด inventory ไงวะ กำหนด ปั๊บ โอเค เปิด inventory ไงวะ อ๋อ เปิด inventory อย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย อ้าว เปิด inventory คืนนี้นะ นี่ย่อ โอเค รีบวิ่งกันดีกว่า รีบไปกันดีกว่า <laughs> 2 ล้านไม่ใช่ปัญหาครับ อันนี้ New Game Plus นะครับผม เผื่อใครเข้ามาเล่น เผื่อใครเข้ามาใหม่จะงง เฮ้ย ทำไมของเยอะแยะจัง New Game Plus ต้องเซฟ ไปเรายาวๆ ไปฝั่งนี้ แล้วก็มานี่ หมอบลง โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อุ้ยบล็อกก่อน โอเค สเต็ปยังได้อยู่อ่ะ เอ้ย โอ้โหห่วยมากเลยใช้จอยนี่กูใช้คีย์บอร์ดนี่กูเท่มากเลยนะมันจะเป็นลีออนที่เท่มากอันนี้ใช้จอยนะ ใช้ controller มันก็ จะออนดอยอย่างนี้แหละ มันจะออนดอยอย่างนี้แหละ โอเค โอเค เล็งดีๆ ทำนั้น เกมนี้มันแล้วแต่คนนะแต่ผมใช้จอยผมรู้สึกว่าการใช้ แต่ผมเล่นเมาส์คีย์บอร์ดผมรู้สึกเมาส์คีย์บอร์ดมันควบคุมง่ายกว่า ไอ้พวกนี้มัน อ้าว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้โง่ทำไม
Here we go.
เอาชิปเป่งแล้วโอเคผมขอใช้เมาส์คีย์บอร์ดในการสู้วันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
Give me a break already.
ส้นตีนพิทักษ์โลก go go why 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 เฮ้ย ด็อกเตอร์สวาดอร์มา โอ้โห มามาดอย่างงี้กูกลัวก็ได้ หลบก่อน ไม่เอาแล้ว เข้าบ้านด่วน โอเค โอเค
Oh, you gotta be kidding me.
รออะไรกันใช่ไหมเนี่ย
It's my lucky day.
โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเลนส์กล้องกัน Stingray เราใช้วิถีนี่นะทุกคนนะ ใช้วิถีคนโกง เออ ไม่ต้องรอเอดาแล้ว เอดาอีกนาน
La campana.
เอดาอีกนาน
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
ไม่ต้องรอแล้วเอดา
Tenemos que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
โอเค
Where's everyone going? Bingo?
ไปไหนกันหมดนะฮะ บิงโก้อะ
Yeah.
โอเค
Roost to Condor 1. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill. There's a path on the far side of it.
Windmill.
กาลม
Copy that.
ไป
And be careful.
ได้
Roost out.
เออ ตามนั่นแหละ ไป
There it is.
เดี๋ยวผมจะมาเก็บเหรียญ Space Sard ด้วย ระเบิดแบบ Heavy ทำตามผมแล้วทุกคนจะรอด โอ้โหเจ้าถิ่นมาแล้ว
God damn!
เจ้าถิ่นมาเดี๋ยว ไม่เป็นไร แมงนัมกระบอกเดียวเอาอยู่หมดทุกสถานการณ์แหละ บอกแล้วแมกนัม Desert Eagle เอาอยู่ทุกสถานการณ์ มา เดี๋ยวลงไปลุยกับพวกชาวบ้านดีกว่าเพราะว่าผมต้องไปโซนๆตรงนั้นด้วย มา
Give me a break already.
เออขอพักบ้างได้ไหม นี่ เว้ย มันไม่โดนสักทีวะ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมกลับมา โอเคกลับมาละ ลงไปลุยกับชาวบ้านอย่างนั้นเหรอ มีไหมไม่มี สามแล้ว นี่ไง สี่ อีกอันน่าจะบนนี้นะถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นี่วะเอาไปแล้วนี่วะ โอเคไม่น่ามีแล้วมั้งเนี่ย